ทานเยอะๆนะพ่อ กินเยอะๆ เราจะได้มีแรงต่อสู้กันต่อไปสองคนพ่อลูก ใช่ไหม
ใช่ครับ เราต้องต่อสู้กับศัตรู
ฮะ
เราต้องต่อสู้กับศัตรู
ต่อสู้กับศัตรู เออเนี่ยศัตรูกันสองตัวนี่แหละ ผมกับพ่อนี่แหละ คือศัตรูกันนี่แหละ
แต่จริงๆเนี่ย เราไม่ใช่ศัตรูกับเขา